Digital Disruption ทำให้ภูมิทัศน์ของการทำงานเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง บางอาชีพกำลังหายไป และอาชีพใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ทุกองค์การในทุกอุตสาหกรรม หนีไม่พ้นที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นดิจิทัล แต่หัวใจสำคัญของ Digital Transformation นั้น ไม่ใช่เริ่มต้นที่ตัวเทคโนโลยี หากต้องเริ่มที่คนที่ต้องมี mindset และสมรรถนะที่แตกต่างไปจากเดิม หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต โครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ iSchool KKU มุ่งผลิตนักวิชาชีพที่มีสมรรถนะสูงด้านการวิเคราะห์และจัดการข้อมูลสารสนเทศสำหรับภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจดิจิทัล ตามแนวทางการจัดการหลักสูตรของ The iSchool Organization ซึ่งเป็นสหภาพสากลของสถาบันการศึกษาทางสารสนเทศศาสตร์จากทั่วโลก วันนี้เราปรับเปลี่ยนจากระบบรายวิชาเป็นชุดวิชาตามกระบวนทัศน์การเรียนรู้ใหม่อย่างเต็มรูปแบบ หลักสูตรแรกของมหาวิทยาลัยขอนแก่น สอนด้วยคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียง เชี่ยวชาญในศาสตร์ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ พัฒนาผู้เรียนให้พร้อมทำงาน ใฝ่ดี และมี passion ทำ Capstone Project ที่แก้ pain point ของสถานประกอบการได้จริง มีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในการร่วมพัฒนาผู้เรียนตามแนวทาง Work Integrated Learning อย่างเข้มข้น ในวันนี้องค์การและธุรกิจยุคดิจิทัลยังต้องการกำลังคนที่มีความแม่นยำในศาสตร์ด้านข้อมูลสารสนเทศ รู้และเข้าใจการแข่งขันขององค์การ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เพื่อไปทำงานใหม่ๆที่ยังขาดแคลน นี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องท้าทาย iSchool KKU Inspire Change.